โอ้ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ EP ลองของนะคะ เราเล่นใน Endless Mode นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล 58 นะคะ mission ของเราก็คือเล่น plant ได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ห้ามซอมบี้ตายนะคะ และตอนนี้นะคะ mover ของเราเนี่ยแตกไปหมดแล้วนะคะ แตกไปตั้งแต่ด่านหมากฝรั่งแล้วทุกคน เอาละเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะอยู่ได้นะคะ ในโลกอียิปต์เนี่ยถึงกี่ด่านนะคะไปกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเลือกอันที่ถูกต้องทุกคน ไม่งั้นถ้าเราเลือกผิดนะเราอาจจะแตกได้ ตัวนี้สร้าง 5P ของทั้งกระดานเหรอ อ๋อโอเค ฉันเอาตัวนี้ละกัน มันดูแบบว่าเหมือนกับถั่วมองหน้าขึ้นฟ้า ไม่เคยเล่นไม่รู้จักนะคะ อ่ะใส่ทั้งแมปค่ะ เดี๋ยวทยอยใส่ไปนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไง โอ้ โอ้ เฮ้ย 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 ดูมันแรงเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ เฮ้ย โคตรดี โคตรดี โอเค น่าจะได้อยู่นะทุกคน เสียงมันดังมากเลยทุกคน เนื่องจากรอบนี้มันมีตัวทอสไฟด้วยนะคะ ก็คงไม่ได้วางทั้งแมป อาจจะเว้นไว้แถวหนึ่ง ให้ไอตัวไฟมันคบเพลิงมันเดินถืออยู่หน่อย ยังไม่จบทุกคน ยังไม่จบ เรียบร้อย อ่ะ ไป ต่อไปเลเวล 60 มาลุ้นกันว่าจะได้ plant อะไร ไม่รู้จักสักอัน รู้แต่ว่าตระกูลเนี้ยโหดทุกทีเลยอ่ะ เออ สร้าง cannon robbing plant โอเค เอาตัวนี้นะ เออ โอเค อ่ะ ชื่ออาม่า อาม่ามิน อาม่าเหรอ อาม่า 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 อ่ะ มาดูกันนะคะ อาม่ามินทั้ง map ค่ะ ตัวนี้มันก็ระเบิดใช่ปะมินส่วนมากจะระเบิดทุกคน ฉันสังเกตแหละ โอ้ โอ้ เห็นความโหด ของมิ้น มิ้นมันมักระเบิด แต่ว่า มันโหด นี่ไงมันระเบิดตัวเองทิ้งอะทุกคน ไม่รีบเติมไหม ขี้เกียจ เมื่อยมือ อ่ะ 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 วางไว้นี้ โอเค ค่อยๆใส่ดีกว่า เออ ไม่งั้นเมื่อยมือนะคะ อ่ะ รอให้มันโผล่มา ฮึบ เอ้ยลองวางตัวเดียวมันตายทั้งแมปหรือเปล่าตัวเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะสมมติ ฉันวางตัวเดียวแป๊บนึงวางตรงนี้ตัวเดียว เฮ้ยก็ตายทั้งแมปนะตัวเดียวตายทั้งแมปเลย อ่ะรอมันเดินมาอีกแป๊บนึงอ่ะเดินมาเดินมาให้เป็นฝูงเลย อ่ะเดินมาเดินมาแป๊บนึงแป๊บนึงเลย อ่ะสมมติฉันวางไว้ตรงนี้นะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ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 เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ อ้าว อะไร ฮึบ เอาเรื่องอยู่ทุกคนเอาเรื่องอยู่ โอเคอ่ะมา อ่ะทุกคนฉันต้องใส่ถี่ๆแล้วแหละ โอเค โอเค อันนี้ใส่ booster ได้ไหมใส่ไม่ได้ อ่ะ เร่งเวลาหน่อยค่ะ อ่ะเดินมาเดินมาเดินมาอ่ะใส่ตัวเดียวใส่ตัวเดียวฟึบ ตุ้ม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  คือไอตัวเนี้ยตัวไอฟาโรห์อ่ะมันโหดอ่ะมันอึดนะทุกคนแต่ว่าโดนตัวนี้แล้วตายก็ถือว่าแสดงว่าตัวนี้ เทพมาก เวล60ผ่านแล้วจ้า ต่อไปตัวนี้ slow ทำให้ช้าด้วยเหรอเดี๋ยวกับตัวนี้อะไรอ่ะอันนี้เพิ่ม sun ไม่เอาอันนี้เหมือนสร้างเนยให้ซอมบี้เหรอทำให้ซอมบี้ช้าลงแน่เลยเอาตัวนี้ดีกว่าค่ะไป มันคือตัวนี้ปะไม่ใช่ใช่ไหมมันหน้าตาคล้ายกับตัวนี้เลยอะทุกคนไม่ใช่อ่ะอ๋อนี่ไงตัวนี้ไง โอเคตัวนี้ Shadow Pea Shooter นะคะเอาสาย Shadow เหรอ โอ๊ยแต่เราไม่ได้เอามูลไปอะถ้าเกิดไม่ได้เอามูลไปจะเป็นไรปะอ่ะลองดูนะคะ ลองดูว่าถ้าเกิดเล่นตัวนี้แต่ไม่ได้เอามูลไปมันจะโหดไหม อ่ะจัดการไอ้นี่ก่อน เฮ้ยฉันลงผิดโทษทีทุกคนลงผิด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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ลงผิดต้องเป็นตัวนี้ เออต้องเป็นตัวนี้อ่ะโอ้โหความหนักของมันคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลย โอเค รอดูว่ามันจะจัดการกากาทั่วได้เปล่า ไล่ใส่ไป ฮึบ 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 พอซอมบี้มามันก็จะ หดตัวเข้าไป โอเค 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 ฮึบ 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 โหดไหม โหดอยู่นะ โหดอยู่นะ นี่นะคะ พอซอมบี้มาถึงใช่ป่ะ มันก็จะทำเป็นหลุมดำนะคะ แล้วก็ดูดลากซอมบี้ลงหลุมไปเลยทุกคน โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวลองใส่ booster ดิ ใส่ booster เอ้ย ทำไมมันหลบแล้ว หลบกันเป็นแถวเลยอย่างงี้ มันลากกากระทั่วลงหลุมได้ปะ ได้ไหม เออ มันลากกากระทั่วลงหลุมได้ปะ ฮึบ เฮ้ย ฉันลงผิดตัวนี้ โอเค ฮึบ อ่ะ ได้อยู่ อ่ะ ลองเร่งเวลาดูค่ะ เร่งเวลาดูนะ โอ้โห กากระทั่วเยอะมาก จะได้ปะวะ จะจัดการได้ปะวะ เอาใส่ booster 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 โอเค ใส่ booster อันนี้เราเติมเรื่อยๆ ปกติเราจะเล่นแบบไหนวะเนี่ย เราเล่นแบบไม่เติมไม่ใช่เหรอ อ่ะ โอเค โอเค ลองดูใส่ booster ให้กับแถวนี้ค่ะ คิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่เติมเรื่อยๆ แตกนะ เท่าที่ดูนะ เพราะว่าซอมบี้แม่งก็เติมมาเรื่อยๆเหมือนกัน โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เราก็โหดอยู่ แถวบนใส่ booster หน่อย แถวล่างใส่ booster หน่อย โอ้ โอ้โหด ไม่ นี่ขนาดเติมตลอด นี่ขนาดเติมตลอด แตกได้แน่ๆเลยอะทุกคน มีแนวโน้มจะแตกทุกคน มีแนวโน้มจะแตก นี่ขนาดเติมตลอด <laughs> ลาก่อน ลาก่อนโลกนี้ ตัวนี้ไม่ work ฉันจะไม่ซื้อตัวนี้เด็ดขาด หรือว่าตัวนี้ต้องมีแบบว่าอยู่กับมูล เอาล่ะทุกคน ซอมบี้เยี่ยมชมพีระมิดแล้ว <laughs> ได้เต็มที่คือเลเวล 61 ค่ะ โอเค งั้น part หน้านะคะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในด่าน Pirate กันนะคะ Pirate Endless นะโอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะจ๊ะ เรามาได้มากสุดที่เลเวล 61 ค่ะ นี่ถ้าเกิดเราไม่เสีย Law Mover ตั้งแต่ด่านหมากฝรั่งไป เราคงจะยังอยู่ได้อีกนิดนึงนะ เจอกัน part หน้าค่ะ